สวัสดีค่ะพบกับแม่โบอีกแล้วเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแม่โบจะพามาทำส้มตำนะคะแม่โบได้เนื้อปลาแซลมอนมานะคะปลาแซลมอนใหญ่มากนะคะชิ้นนี้ก็อยู่ประมาณเกือบสองกิโลนะคะแม่โบซื้อมาเมื่อวาน เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำส้มตำนะคะแล้วก็กินกับปลาแซลมอนค่ะอันนี้แม่โบได้มะละกอสุกมาด้วยวันนี้ดีใจมากเลยได้มะละกอสุกนะคะแล้วก็ได้ปาปริก้านะคะตัวนี้นะคะพริกหยวก คือลูกโตมากนะคะเห็นไหมคะลูกโตมากได้มาสี่ลูกแล้วก็ได้ radishian ตัวนี้นะคะ radish แล้วตัวนี้นะคะเป็นแก่นทานตะวันค่ะมีถั่วนะคะแล้วก็เส้นมะละกอนะคะแม่โบขูดไว้เรียบร้อยเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาตำกันเลยค่ะเริ่มจากใส่กระเทียมนะคะแม่โบใส่กระเทียมแค่เม็ดเดียวนะคะเป็นกระเทียมหัวใหญ่นะคะแล้วก็ใส่พริกนะคะแม่โบใส่พริกสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามประมาณสิบสามลูกนะคะวันนี้ใส่เยอะนิดนึงแล้วก็ตำเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะแม่โบจะใส่มะเขือเทศเป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะคะใส่ลงไปนะคะจะใส่ประมาณ หกถึงเจ็ด ลูกนะคะใส่ไปเลย และก็ใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้านะคะแม่โบจะใส่สองยี่ห้อนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะสองยี่ห้อค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็ใส่เส้นลงไปเลยใส่เส้นไปเสร็จนะคะเราก็ตำต่อค่ะ
ตอนนี้นะคะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
จะบอกว่าแม่โบลืมใส่มะนาวนะคะใส่มะนาวลงไปนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายลูก วันนี้นะคะเรามากินข้าวกินส้มตำนะคะปลาแซลมอนกันนะคะกินด้วยกันสามคนนะคะ
สวัสดีครับ
แต่สามีไม่เข้ากล้องนะคะเราเข้ากล้องกันสองคนเดียวเราเริ่มกันเลยวันนี้นะคะแม่โบมีส้มตำปลาแซลมอนปลาแซลมอนตัวใหญ่มาก ซื้อมาครึ่งนึงอะเกือบสองกิโล ส้มตำนะคะปลาแซลมอน มักเทสตุสซาลา ไหน ของน้องช้อนเดี๋ยวนี้เอาของบิ๊กโบ๊ทนะคะเดี๋ยวให้ดูนี่แม่โบทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะให้บิ๊กโบ๊ท
แม่ครับผมอยากเอาส้มตำครับ
บิ๊กโบ๊ทจะกินกับ โอเคเอาส้มตำ เรามีเพื่อนกินนะคะวันนี้สามีก็นั่งอยู่นะคะกินอยู่กินด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่เขาจะไม่เข้ากล้องนะคะ โอเคเรากินกันเลย วันนี้ ตอนนี้เป็นมื้อเที่ยงนะคะของที่นี่ อืมบิ๊กโบ๊ทกินส้มตำด้วยเป็นไงบ้างลูก
อร่อยครับ
หืม
อร่อยครับ
วันนี้แม่โบได้ผักมาเยอะนะคะ ได้ตัวนี้นะคะราดิเชียนนะคะ อร่อยมาก มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เผ็ดไหมลูกส้มตำ
ครับผม
อืม เดี๋ยวแม่โบจะเอาปลาแซลมอน โอ้โหเด็ดมากนะคะปลาแซลมอน แบบสดๆเลยนะคะอันนี้ อืม ไปไหนครับ
ไปเอาน้ำครับ
อือฮึ อืม สามีเขาจะไม่กินแบบนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ทำเป็น สเต๊ะไปให้ เอาไปทอดนะคะ ใส่พริกไทยกับเกลือให้ ซื้อมาชิ้นนี้เกือบสองกิโลค่ะ ใหญ่มาก อือฮึ เด็ดมากนะคะ ดูค่ะ ส้มตำ ผักเยอะ แล้วก็ ถ้าดู พริกหยวกลูกใหญ่มาก เดี๋ยวมา ผ่าพริกหยวกกัน ใหญ่มาก นี่ค่ะ เนื้อหนามากนะคะพริกหยวก เอาไหมลูก
ไม่เอาครับ
อืม เผ็ดไหมครับ
เบ็ดก็
อืม
เบ็ดก็
อืม ถั่วนี่อร่อยนะคะ ถั่วลันเตา บิ๊กบอสก็กินข้าวกับส้มตำเนาะขยับมาอีกหน่อยเร็ว อืม บิ๊กบอสก็กินกับส้มตำ ดูนะ แม่โบให้ดู นี่นะ ดูนะคะ อืม อืม อร่อยมาก ดูนะคะ ให้ดู ปลาแซลมอน สดมาก Und schmeckt das bei dir? เด็ดมากค่ะ ถั่ว เผ็ดใช่ไหมลูก แต่อร่อยใช่ไหม อร่อยไหม เผ็ดแต่ว่าอร่อยใช่ไหม
ครับ
เด็ดมาก วันนี้ได้ผักมา โดนใจมาก อืม คือสดมากนะคะ อืม บิ๊กบอสกินไวมาก
เพราะเผ็ด
อืม
เพราะเผ็ดครับ มาอยู่ที่นี่น้องชอบมากครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมครับ
เพราะแม่ทำ อาหาร อร่อยครับ
อืมแม่ทำอาหารอร่อยอ่ะชอบอะไรมากที่สุดที่แม่ทำ
ส้มตำ
อืม
ส้มตำครับ
ชอบให้แม่ทำส้มตำ ใช่เหรอ แล้วขนมอ่ะ
ก็ชอบครับ
ขนมชอบไหม ขนมก็ชอบเหรอชอบขนมอะไรครับ
ช็อกโกแลตครับ
อืมที่แม่ทำอ่ะ มั่วแล้วน้อง
ขนมไม่ไม่ได้เค้กครับ
อะไรนะครับ
เค้กครับ
อืมชอบให้แม่ทำขนมเค้ก อร่อยใช่ไหมลูก ใครกินก็ติดใจเนอะเค้ก อร่อยจริง เผ็ดแต่อร่อย ของบิ๊กโบ๊ท นี่ค่ะปลาแซลมอนกินกับ อันนี้นะคะวาซาบิ เดี๋ยวเรากินกับวาซาบิ วาซาบิกินกับแซลมอนอร่อยอร่อย
เหนื่อยค่ะ
เออ แล้วเดี๋ยวมาจุ่มวาซาบินะคะ แม่บอกทำอันนี้ไว้ด้วย หัวไชเท้า กินปลาอะไรทีนี้ลูก
เผ็ดมาก
ดูเนื้อปลา ดึงดึงดึงมากเลยอะ มาจิ้ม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  ดูค่ะจิ้มวาซาบิ เด็ดเด็ด อืม อร่อยมาก เอามาจิ้มวาซาบิยิ่งอร่อย อืม ชอบมากนะคะ ตอนสมัยที่โบเรียนหนังสือนะคะ ประเทศที่ใฝ่ฝันและอยากไปที่สุดก็คือประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าเป็นคนชอบกิน อาหารญี่ปุ่น ก็คือชอบกินซูชิ ชอบกินปลาแซลมอนนะคะ ชอบกินปลาดิบ แบบนี้นะคะ มากๆนะคะ ก็เลย ก็เลยมีความใฝ่ฝันนะคะ อยากไปญี่ปุ่น ก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะคะ ไปมาสองครั้งแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก
โจ๊ก
อืม เวลากินปลาแซลมอนนะคะ ต้องกินกับหัวไชเท้าอร่อย บิ๊กโบ๊ทก็ชอบ ชอบไหมลูกปลาแซลมอน บิ๊กโบ๊ทชอบมากนะคะปลาแซลมอน ทำไมถึงชอบลูก
ก็กล้ากินกับซูชิอร่อย
อืม อร่อยเนาะ
ตอนนี้น้องอิ่มแล้วน้อง ขอไปดูทีวีหน่อยครับ
บิ๊กโบ๊ทอิ่มแล้ว จะไปดูทีวีเหรอ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่โบกินคนเดียว แซ่บคนเดียววันนี้ บิ๊กโบ๊ทไปแล้ว แม่กินต่อ แม่กำลังอร่อย นี่ จุ่มวาซาบินะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก โดนวาซาบิไปเยอะ ขึ้นจมูก อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่โบไปกินต่อก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องให้แม่โบด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่โบไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ